เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องในวันธรรมชัยนะครับ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง โดยพระชาญจิต ญาณยุตโต ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง พร้อมด้วยคณะสงฆ์และสมาชิกภายในศูนย์ปฏิบัติธรรม พร้อมใจกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิไปพร้อมกับทางวัดพระธรรมกายประเทศไทยนะครับ ผ่านระบบซูมออนไลน์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันเวียนประทักษิณถวายดอกบัวเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ พร้อมทั้งมีการปลูกพืชสมุนไพรนะครับ ในโครงการปลูกขิงกระชายฟ้าทลายโจรสู้ภัยโควิด-19 เพิ่มเติมครับ เพื่อสุขภาพของพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา และสาธุชนทุกคนจะได้แข็งแรงรอดปลอดภัยไปพร้อมกัน ซึ่งการร่วมงานในครั้งนี้ครับ พระชาญจิต ญาณยุตโต ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ ของจังหวัดลำปางก็ได้กล่าวถึงความประทับใจถึงกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย เดี๋ยวเป็นอย่างไรติดตามรับชมบทสัมภาษณ์ในช่วงนี้ครับ
ปูชาจะปูชียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด เนื่องในโอกาสวันธรรมชัย ลูกๆ คณะสงฆ์และ สาธุชนศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ก็ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็น แล้วก็ได้มีโอกาสได้ปลูกสมุนไพร มีขิงกระชายฟ้าทลายโจร ซึ่งในการปลูกครั้งนี้ ก็เพื่อในการที่จะได้นำไปใช้ประโยชน์ โดยในส่วนของ ถ้าเป็นงานวิจัยก็ฟ้าทลายโจรนั้นก็เป็นสมุนไพรที่ สามารถที่จะรักษาได้หลายๆโรค แล้วก็ในส่วนของผู้ที่เคย เป็นโรคโควิดเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวที่ ได้รับสมุนไพรชุดนี้ไป ก็ หายจากโรคภัยได้นะ ดังนั้นก็จึงมีการส่งเสริมนะให้ได้มีโอกาสได้ ปลูก ซึ่งในส่วนของศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางก็น้อมรับในการปลูกในครั้งนี้ ซึ่ง ก็ปลูกมาครั้งที่2แล้วนะ ครั้งนี้ก็เป็นวันธรรมชัยก็เป็นวันที่ดี นะก็จะได้ถือโอกาสได้ นำ สมุนไพรนี้ไป ทำให้เป็นตามวัตถุประสงค์โดยปลูกเสก แจกกินหายแอนรวย ซึ่งก็ถือว่า เป็นกิจกรรมได้ทั้งบุญได้ทั้งประโยชน์ให้กับสังคม แล้วก็ขอน้อมบุญนี้ในการ เป็นบุญที่เกิดขึ้นที่เป็นบุญมากมายมหาศาล ก็น้อมบูชาธรรม ถวายหลวงพ่อที่ ได้บวชมากว่า 53 พรรษาแล้ว แล้วก็ยังทำประโยชน์ให้กับลูกๆกับพระพุทธศาสนา แล้วก็มีดำริ ต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้น และในครั้งนี้ก็ขอน้อมบุญนี้ถวาย ก็ขอให้บุญนี้ ได้สนับสนุนส่งเสริม ส่งผลให้หลวงพ่อให้แข็งแรง อายุขัยยืนยาว ปราศจากโรคภัยทั้งหลาย ขอให้โครงงานของหลวงพ่อที่มีความตั้งใจในการขยายธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทั่วโลกนั้นได้สำเร็จได้อย่างง่ายดายอัศจรรย์ทุกภารกิจทุกโครงการ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ให้บุญ กับลูกๆในทุกๆบุญนะครับ